และเช่นเคยครับหลังจากคลิปปั้นคลิปนี้จะเป็นการรีวิวชิ้นส่วนรอบคันแบบละเอียด ชิ้นส่วนรอบคันที่ผมจะรีวิวดังต่อไปนี้สามารถสั่งซื้อออเดอร์ได้จากผมที่แฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆสนใจก็ทักแชทสอบถามเข้ามาได้นะครับลิงก์ Facebook ผมจะแปะเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกใน YouTube กรุณากดชมที่คอมเมนต์แรกครับ ชิ้นส่วนรอบคันนี้เป็นรุ่นอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับ Let's go. สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านๆทุกท่านครับ และที่เห็นอยู่นี้คือรุ่น Honda Sonic 125cc ทำการจัดทรงให้เป็นวิบากทรงสูตรลุยสวนสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆก่อนอื่นมาดูที่ความสูงความยาวของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับ ความยาววัดจากปลายล้อหน้าจนถึงปลายล้อหลังยาวอยู่ที่ 190 เซนติเมตร และความสูงวัดจากกลางเบาะที่นั่งคนขับจนถึงพื้นดิน สูงอยู่ที่ 85 เซนติเมตร วิบากรูปทรงนี้ไซส์นี้ขนาดนี้นะครับ สามารถขับได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ สามารถขับขี่ได้อย่างคล่องตัวเช่นเดียวกันตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆครับสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปปั้นตั้งแต่เริ่มจนถึงจบนะครับ สามารถกดชมได้บนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานี้นะฮะกดเข้า playlist ไว้แล้วจบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชมมันจะขึ้นมาเฉพาะแอป YouTube เท่านั้นนะฮะใน Facebook จะไม่มีนะ
Okay.
สำหรับแถบหน้าจอที่เลื่อนขึ้นมาบนด้านขวามามุมขวาบนนี้นะครับโอเค มาเริ่มกันที่ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งนะครับเป็นชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งรุ่น KTM ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเนื้อพลาสติก ABS แท้อย่างดีนะครับอย่างหนาทนทานยืดหยุ่นได้นะครับโค้งม้วนได้แบบนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะคืนรูปได้แบบนี้เลยนะครับของแท้มันดีอยู่แล้วนะฮะแบบนี้โค้งม้วนมาแบบนี้ไม่แตกไม่หักนะครับเด้งคืนรูปแบบนี้เลยครับผม
Okay.
เกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์เนื้อหนาทนทานนะครับเงางามแบบนี้แค่ล้างแล้วก็เช็ดก็จะมีความเงางามแบบนี้นะครับเป็นเนื้อพลาสติก 2 ชั้นนะครับเคลือบเงาอย่างดี มีหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็น CRF KLX KTM TR หรือพวกรุ่น TTR นะครับที่เป็นรถวิบากงานสร้างนะครับมีหลากหลายลวดลายให้เลือกสรรสำหรับสติกเกอร์ครับมาดูที่ชุดล้อกันต่อนะครับ ก่อนที่จะฟังชุดล้อนะครับ เราไปรับชมภาพก่อนที่จะทำการปั้นเจ้ารถคันนี้นะครับก่อนหน้ารถที่มาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับก่อนทำการปั้นจะมาในสภาพแบบนี้เลยนะฮะและทำการเก็บสภาพใหม่นะครับขึ้นโครงสร้างใหม่ นะครับโดยผม Y2K วิบากบ้านนะครับผมทำงานคนเดียวนะเน้นย้ำนะครับผมทำงานคนเดียวนะครับคันหนึ่งผมจะใช้เวลา1คันก็ประมาณ1เดือนนะครับเพราะผมทำงานประจำนะฮะจะว่างเฉพาะวันหยุดเท่านั้น นะครับก็จะทำการปั้นได้แค่1คันต่อ1เดือนเท่านั้นครับผมโอเค จากสภาพแบบนั้นนะครับปั้นให้จบแบบนี้แล้วงบประมาณเท่าไหร่ฝากติดตามนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้นะคลิปต่อไปจะเป็นการแจ้งงบประมาณโดยละเอียดทุกคันหรือกดที่แถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานี้นะครับกดเข้า playlist ไว้แล้ว จบคลิปนี้ค่อยกลับไปย้อนชมชุดล้อนะครับ ขอบล้อหน้าและล้อหลังเป็นขอบ17หน้าตัด 1.4 นะเน้นย้ำนะครับขอบ17หน้าตัด 1.4 นะครับนะไม่ใช่ 1.6 1.8 นะครับผมใช้ 1.4 เห็นไหมครับ หน้ายางจะมีความกว้างสูงขึ้นมา มันจะทำให้ ตัวยางเนี่ยดูสวย แบบนี้ นะครับอันนี้ตาม step นะมาตรฐานเป็นของเรานะครับอันนี้มาตรฐานเป็นของผมสร้างออกมาแล้วมันดูดีมันใช้งานได้นะครับแบบ
เราทำเรา
100% ครับนั่นคือมาตรฐานของเราครับท่านผู้ชมสังเกตอะไรออกไหมครับ ยางล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยมันจะมีขนาดที่เท่ากัน นะครับ แบบนี้เลย มันจะดูรถจะดูตัวรถเนี่ยจะดูดุดันขึ้นนะครับล้อหน้าจะไม่ใหญ่กว่าล้อหลังนะครับมันจะดูเท่าๆกัน นะมีความใหญ่ที่ใกล้เคียงกันแล้วรถมันก็จะออกมา เป็นรูปแบบคล้ายๆล้อยาง motard นะครับ แบบนี้
Okay.
เป็นรูปแบบไหนขนาดไหนอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาครับมีพร้อมส่ง เน้นย้ำนะครับ ชุดแต่งอุปกรณ์รอบคันแบบนี้มีพร้อมส่งที่นี่ที่เดียวนะครับจบที่นี่ที่เดียว Y2K วิบากบ้านๆครับ มาต่อกันที่ชุดสวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มที่เห็นนี้เป็นสวิงอาร์มเดิม Honda Sonic ทำการต่อด้วยตัวต่อ Y2K วิบากบ้านๆนะครับชุดตัวต่อ Y2K วิบากบ้านจะมีตัวต่อสวิงอาร์มนะครับยาว3นิ้วเป็นเหล็กหนาขนาด5มิล นะครับขึ้นงานจากเหล็กรางนะครับไม่มีการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะเหล็กหนาอย่างดีแผ่นปิดรูแกนเดิมป้องกันเศษหินดินฝุ่นโคลนน้ำที่มันจะเข้าไปในสวิงอาร์มไปกัดกร่อนข้างในให้เกิดสนิม นะครับแบบนี้ปิดแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับปลายสวิงอาร์มด้วยนะช่วงนี้จะได้แข็งแรงนะครับแล้วก็ดูสวยงามตาด้วยนะฮะโอเค แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการต่อเนี่ยผมทำการตัดออกไปนะฮะตัดปลายสวิงอาร์มออกไปเท่าไหร่กี่เซนติเมตรกี่นิ้วนะครับเมื่อท่านผู้ชมสั่งไปแล้วสามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับถ้ามีใจสนับสนุนกันผมก็สนับสนุนกลับเต็ม 100% นะครับติดขัดตรงไหนผมสามารถไกด์ให้ได้ทุกจุดนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ สั่งออเดอร์ ชุดแต่งรอบคันจากผมไปไม่ต้องห่วงนะครับชุดโครงสร้างแบบนี้ใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่เอามาจากไหนนะฮะยาวเท่าไหร่ นะการวาง โครงสร้างจะต้องวางในรูปแบบไหนนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ถ้ามีใจสนับสนุนกันครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชุดตัวดุมนะครับชุดดุมชุดเบรกก็เป็นของ Honda Sonic นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับ ชุดดุมเบรก อะไหล่ต่างๆรอบคันนะครับที่เป็นรถสร้างมันสามารถหาซื้ออะไหล่ทดแทนได้ตามท้องตลาดทั่วไปเช่นลูกปืนแกนล้อนะฮะ มันสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปและมีราคาที่ถูกนะครับไม่แพงนะโซ่สเตอร์นะฮะ ชุดอะไหล่เครื่องก็เป็นของ Sonic นะครับสามารถหาเบิกซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับมัน service ง่ายสำหรับ รถสร้างนะครับทั้งต้นทุนอะไหล่และ ต้นทุนการ service มันก็จะถูก นะครับโอเคแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับชุดต่อสวิงอาร์มและอุปกรณ์รอบคันเน้นย้ำครับผมโอเคไปต่อ มาดูที่ตัวโช้คหลังนะครับตัวโช้คหลังที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่โช้คใหม่นะเป็นโช้คเดิมของ Honda Sonic คันนี้ นะครับผมทำการบิ้วขัดบิ้วสภาพทำสีใหม่นะครับแล้วก็ต่อ หัวโช้ค ต่อหัวโช้คแบบไหนกดย้อนกลับไปชมที่คลิปปั้นนะครับการต่อแบบไหนต่อเยื้องหลบตรงนี้นะครับไม่ให้ตรงโช้คเนี่ยมาค้ำตรงนี้ต่อแบบไหนอย่างไรผมทำไว้ในคลิปปั้นเรียบร้อยนะครับกลับไปย้อนชมตัวอย่างได้นะครับและแน่นอนอยู่แล้วครับชุดกรองอากาศเดิมนะครับแบบนี้ กรองอากาศผมจะเน้นย้ำทุกโครงสร้างทุกรุ่นทุกคันนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆผมจะ ขึ้นโครงสร้างให้เป็นรูปแบบที่ใช้กับชุดกรองอากาศเดิมกรองอากาศเดิมนะครับมันจะช่วยดักฝุ่น อะไรต่างๆครับน้ำ ที่จะเข้าไปกวนระบบคาร์บูเรเตอร์ นะครับใส่กรองอากาศเดิมแน่นอนครับลุยได้สบายนะครับลุยทั้งน้ำทั้งฝุ่นละอองอะไรได้สบายอยู่แล้ว นะครับสำหรับกรองอากาศเดิมผมเน้นย้ำแบบนั้นครับ มาดูกันต่อที่ชุด ปั๊มกระทุ้งเบรกหลังนะครับปั๊มกระทุ้งเบรกหลังอันนี้จะเป็นแบบสำเร็จ นะครับแบบแต่งนี่นะฮะมีกระปุกน้ำมันเบรก เรียบร้อยนะครับติดมาในตัวครบเซต แบบนี้ไม่ต้องจุกจิกเรื่องกระปุกน้ำมันเบรกนะฮะต่อเข้าไปที่ติดตั้งเข้าไปที่สเตย์พักเท้าเดิมของ Sonic นะครับมาต่อกันที่ชุดสเตย์พักเท้านะครับแบบพับได้แบบนี้ ไม่มีหักนะครับแบบนี้เลย ดีดกลับ นะครับสเตย์พักเท้าเนี่ยนี้เป็นสเตย์พักเท้าเดิมของ Honda Sonic นะครับแต่ว่าตัวพักเท้าตัวเหยียบเนี่ยจะเป็นแบบวิบากพับได้นะครับ อยู่ในคลิปปั้นทั้งหมดนะครับทำการตัด ตัวพักเท้าเดิมออกแล้วก็เชื่อมชุดนี้เข้าไปนะครับท่านผู้ชมสั่งไปเนี่ยจะได้ตัวพักเท้าตัวแป้นพักเท้าหมุดสปริงครบทั้งสองข้าง นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมแล้วก็ขัดบิ้วสภาพทำสีใหม่ตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านนะครับ เน้นย้ำนะครับทุกคันที่ผมปั้นนะครับจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่นี้ นะครับไม่ใช่งานยิงทรายนะผมเน้นย้ำนะครับทุกจุด นะครับทุกซอกทุกมุม เป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับ ขัดทุกจุดนะครับเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับหัวน็อตทุกตัว นะฮะ ให้ใหม่แบบนี้นะครับเหมือนท่านผู้ชมรับของรับรถไปแล้วก็ได้รถใหม่เลยนะครับแบบนี้ สภาพก่อนที่จะทำการ ขัดบิ้วสภาพทำสีนะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้ นะครับทำการขัดและเก็บสีใหม่ ให้เป็นแบบนี้ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับเก็บใหม่ทั้งคัน นะครับเน้นย้ำ ชุดอุปกรณ์แต่งเป็นของใหม่ทั้งหมดครับตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดิมของ Honda Sonic นะครับไม่มีการ อัปเกรด CC แต่อย่างใดนะครับมันหลวมมันไม่ฟิตก็ทำการคว้านฟิตใหม่นะครับให้ ฟิต จบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมคลิปทดสอบการใช้งานนะครับหลังการปั้นผมจะทำการ ทดสอบนะครับในคลิปปั้นจะมีคลิปทดสอบท้ายคลิปทุกคันนะฮะปั้นแล้วทำการทดสอบนะครับมันขาดตกบกพร่องนะครับหรือมีปัญหาจุดไหนก็นำกลับมาแก้ไขก่อนนำส่งงาน นะครับเดี๋ยวให้ชมคลิปทดสอบครับแป๊บหนึ่งนะฮะมาดูตัวท่อก่อนท่อไอเสียที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นท่อทรงสูตรนะครับเป็นท่อวิบากทรงสูตรของรุ่น Honda Sonic และ CBR 150 สามารถใส่ได้นะครับ คอท่อชุดนี้นะครับเป็นการออกแบบจากผมเองนะครับ Y2K วิบากบ้านมีที่นี่แห่งเดียวนะครับสำหรับชุดท่อทรงนี้ นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเป็นงานสแตนเลสแท้นะ นะครับเน้นย้ำนะครับชุดคอท่อทั้งลำทั้งเส้นแบบนี้นะครับเป็นงานสแตนเลสแท้ทั้งหมด นะครับติดกาดเข้าไปนะครับติดแบบไหนในคลิปปั้นมีนะครับ ปลายท่อก็เป็นปลายท่อ FMF นะครับแบบนี้เลย นะ เราแน่นอนนะครับโอเค ชุดไฟนะครับเป็นชุดไฟเดิมของ Honda Sonic ทั้งคันไม่มีการ แปลงหรือเป็นของแต่งนะครับเป็นชุดเดิม นะครับเป็นชุดไฟเดิมนะครับไฟมันเสถียรดีอยู่แล้วก็ใช้ชุดไฟเดิมนะครับแผ่นปิดตรงนี้ก็หาชุดเฟรมเก่ารถ นะครับมาปิดช่องโหว่ตรงนี้นะครับเพื่อให้ดู smooth ตานะครับมาดูที่ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับคาร์บูเรเตอร์อันนี้คันนี้นะครับผมจะ ใส่เป็นคาบู N Pro นะครับตัดปัญหาคาบูเดิมของโซนิกเก่าเนี่ยที่มันรวนนะฮะมันจะมีปัญหาอาการรวนนะครับก็ทำการติด คาบู N Pro เข้าไปนะครับแบบนี้โอเคแล้วก็จูนให้เข้าที่นะครับหลักการการจูนรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับไม่ต้องถามว่า นมหนูเบอร์อะไร นมหนูอากาศเบอร์อะไรไม่ต้องถามนะครับเราไปจูนที่หน้างานจูนแล้วลองทดสอบขับนะครับมันเข้าที่อันไหนมันก็คือ เซตนั้น step นั้นนะครับ step ของใครของมันนะครับผมโอเคประมาณนี้
Okay.
ตัวถัง น้ำมันอันนี้ผมลืมแจ้งนะครับตัวถังน้ำมันมันจะจุได้ที่4 ลิตรเหลือๆสบายๆนะครับสำหรับถังรุ่นนี้ นะครับตัวถังจะเป็นตัวก๊อกแบบเปิดสดปล่อยสดลงไปที่คาบูนะครับก่อนที่จะไปถึงคาบูก็ทำการติดตั้งกรองดักตะกอนนะครับกรองน้ำมันเบนซิน ผ่านมาที่ก๊อกตัวนี้สำคัญนะครับสำหรับก๊อกใต้ถังแบบออโต้อันนี้จะต้องมีนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถทำงานเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยมันจะทำการ ส่งน้ำมันนะครับไปที่คาร์บูเรเตอร์อย่างสม่ำเสมอ นะ แบบนี้นะครับช่วยให้การเผาไหม้ของห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ย มันทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับและสม่ำเสมอนะครับไม่ขาดไม่เกินนะสำหรับ ก๊อกตัวนี้นะครับแล้วก็ช่วยลดปัญหาการน้ำมันรั่วซึมใต้คาบูเนี่ยช่วยลดปัญหาไปได้เยอะนะครับและตัวดักตะกอนตัวนี้จะต้องสำคัญจะต้องมีนะครับอ่ะโอเคติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมชุดดุมหน้านะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นชุดดุมหน้าเดิมของ Honda Sonic นะครับขัดบิวสภาพทำสีใหม่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แบบนี้ เบอร์ซี่ลวดเป็นเบอร์อะไรยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับและก่อนที่เราจะไปรับชม ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับโช้คหน้าของอะไรนะครับแผงคอจะต้องแปลงยังไงองศาคอมีการปรับหรือไม่เราไปพักรับชมคลิปทดสอบกันเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูกันนะครับว่าการปั้น โช้คหน้าแบบบ้านๆโช้คหลังแบบบ้านๆนะครับตัวต่อสวิงอาร์มการปั้นวิบากทรงสูตรสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆจะทำการลุยงานหนักไปไร่ไปสวนได้มากน้อยแค่ไหน เราไปพักรับชมคลิปทดสอบเล็กๆน้อยๆแล้วกลับมาพูดคุยถึงชิ้นส่วนอื่นกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหลังกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปไป ทดสอบกันเลย Let's go รถวิบากงานสร้างสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆนะครับ ก็สามารถลุยงานหนักไปไร่ไปสวน ลุยน้ำลุยเขาได้สบายครับ มาต่อกันที่ชุดโช้คหน้านะครับ ชุดโช้คหน้าที่เห็นอยู่นี้เป็นโช้คหัวกลับ Upside Down นะมีหลากหลายสีสัน มีสีดำสีแดงสีทองสีเขียวสีน้ำเงิน นะฮะสีเงินนะครับมี 2 ความยาวนะครับ ความยาวที่ 75 เซนและ 80 เซนติเมตร และท่านผู้ชมน่าจะสงสัยนะครับว่าคันนี้ใช้โช้คหน้ายาวที่กี่เซนติเมตร คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับ มีส่วนร่วมกันนิดหนึ่ง แกนโช้คจะเป็นแกนโช้คขนาดใหญ่นะครับที่ 33 มิล จะเทียบเท่ากับโช้ค VRKR อะไรพวกนั้นนะครับช่องยุบสวยๆแบบนี้ นะช่องยุบเท่าไหร่กี่เซนนะครับท่านผู้ชมสั่งไปแล้วก็ไปวัดนะฮะก็จะได้รู้นะครับผมโอเค ท่านผู้ชมสั่งไปนะครับจะได้อะไรบ้างในเซตของโช้คหน้าชุดนี้ ท่านผู้ชมจะได้ตัวตุ๊กตาเฮนน็อตยึดตุ๊กตาเฮน นะครับแผงคอบนแผงคอล่าง ตัวโช้ค น็อตยึดทุกจุดแบบนี้ นะครับตัวเล็กตัวน้อย กาดโช้คได้ไป นะครับ แกนล้อได้ไป นะบูทล้อได้ไปนะครับบูทล้อคือตัวนี้ บูทล้อได้ไปซ้ายขวา ได้ไปหมดนะครับแบบนี้เราก็ไปตัดแปลงใส่เอาสำหรับการเสริมบูทแกนล้อนะครับหลักการง่ายๆก็คือให้ล้อหน้าเนี่ยมันอยู่จุดกึ่งกลางที่สุดของหัวโช้คแบบนี้ นะครับไม่ให้มันเบี่ยงไปซ้ายหรือขวามากเกินไป นะครับให้มันอยู่จุดกึ่งกลางที่สุด นะโอเคผ่านครับ
Okay.
แต่จุดพีคนะครับในการแปลงในการสร้างวิบากทุกรุ่นทุกคันผมจะ เน้นย้ำนะครับขาคาลิปเปอร์เบรกเนี่ย เราจะต้องทำการแปลงนะครับเพื่อให้เข้ากับจุดยึดของหัวโช้ครุ่นที่เราจะแปลงใส่เข้าไปกับรถวิบากที่เราจะปั้นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นชุดเบรกของเบรกหน้าของ Honda Sonic นะครับก็ทำการแปลงจุดยึดนะครับมันจะอยู่ในคลิปปั้นนะครับตัวอย่างในการแปลงแบบไหนยังไงกลับไปย้อนชม นะฮะตัวปั๊มเบรกเป็นเบิกใหม่นะครับเป็นของใหม่นะของเดิมมันเสียแล้วนะครับสายเบรกนะครับใช้สายเดิมไม่ได้ นะเพราะว่ามันสายเดิมมันจะสั้นนะครับจะต้องใช้สายเบรกที่มีความยาวเหมาะสมแบบนี้ นะครับม้วนเก็บลงไปแบบนี้นะครับไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป นะโอเคติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสวยงามด้วยนะเป็นของแต่งที่สวยงาม ปั๊มบนนะครับก็เป็นของแต่งนะครับเบิกใส่ใหม่มือเบรกมือคลัตช์เป็นของแต่งนะครับมีครบเซตที่นี่ Y2K วิบากบ้านๆครับและสำหรับการแปลงแกนคอจะต้องนะครับทำการถอดแกนคอเดิมรถที่เราจะปั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟเป็นอะไรก็ช่างโซนิกเทน่าเด็ดสเมธ LS อะไรต่างๆนะครับถ้าเราจะปั้นรุ่นไหน นะครับเราก็ถอดแกนคอนำไปกลึงใส่กับชุดแผงคอ โช้คหัวกลับอันนี้ นะครับแล้วก็สวมใส่เข้าไปที่โครงเดิมที่เราจะปั้นใช้ชุดลูกปืนคอเดิมนะครับไม่มีการปรับองศาคอแต่อย่างใดนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นองศาคอเดิมของ Honda Sonic นะครับ ใส่กับชุดสีเซตนี้แบบนี้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับก็จะจบออกมาเป็นรูปแบบทรงนี้ไม่จำเป็นต้องปรับองศาคอนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งการติดตั้งบังโคลนหน้านะครับโช้ครุ่นนี้จะดีนะผมชอบมากมันจะมีรูยึดที่ตรงกับหลากหลายรุ่นชุดสีมากๆนะครับแบบนี้ไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะ ใช้น็อตเบอร์10ยึดเข้าไปตามจุดจบครับ และการยึดป้ายเบอร์นะครับด้านหน้าก็ง่ายๆนะครับมันจะมีรูน็อตของแผงคอไปให้อยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้ก็ใส่เข้าไปที่จุดยึดได้เลย นะง่ายๆเลยจบแบบนี้ครับ โอเค แต่ว่าตัวเฮนจะต้องสั่งแยกนะครับตัวเฮนนวมเฮนจะต้องสั่งแยกไป นะเฮนวิบาก นะครับจะต้องมีความกว้างที่เหมาะสมแบบนี้ นะครับเป็นทรงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับยาวที่เท่าไหร่ ความกว้างโตของเฮนเท่าไหร่ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมสั่งไปจะได้ตัวเฮนแล้วก็บาร์เฮนตัวนี้นะครับแต่นวมเฮนนี้จะต้องสั่งแยกทำการติดสวิตช์เฮนเดิมเข้าไปนะครับอันนี้เป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับเปิดไฟก็จะเป็นไฟหน้าติด เป็นไฟต่ำก็จะเป็นปิดไฟหน้านะครับ ติดสวิตช์ off on นะครับ ปิดติดสวิตช์ off on หรือ off run เข้าไปนะครับทดแทนกุญแจ ประกับคันเร่งนะครับประกับคันเร่งแน่นอนอยู่แล้ว ผมใช้เป็นของเดิม นะครับ มันลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ บิดลื่นๆสบายๆนะครับ ของเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับ สายคันเร่งจะต้องใช้ ของใหม่นะครับ จะใช้สายคันเร่งเดิมไม่ได้ สายคันเร่งเดิมมันจะสั้นนะครับ ใช้สายคันเร่งรุ่นไหนอะไรยังไงแบบไหนการแปลงใส่ เข้าไปที่คาบูเอ็นโปรคาบูเด็ดแปลงยังไงนะครับ ผมมีคลิปให้ชม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่เข้าใจจุดไหนผมมีคลิปตัวอย่างให้ชมในการขั้นตอนการปั้นทุกจุดครับ สายคลัตช์เช่นเดียวกันนะครับ จะต้องใช้สายคลัตช์อันใหม่นะครับ สายคลัตช์เดิมของ Honda Sonic มันจะสั้น มันจะไม่ถึงจุดยึด สายคลัตช์อันนี้สามารถจับใส่นะครับสั่งจากผมไปแล้วจับใส่ได้เลยนะ ตรงจุดนะครับ ทั้งบนและล่างไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ สบายๆ หลอดไฟเป็นหลอดไฟ LED 12 โวลต์นะครับทนต่อแรงกระชากไฟดีมากส่องสว่างตอนกลางคืนนี่คือสะใจเลยนะครับ ไฟท้ายก็ติด ไฟ ท้าย LED เส้นสีแดงเข้าไป เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาเราขับใช้เวลากลางค่ำกลางคืนไปไร่ไปสวนนะฮะโอเค safety ครับแบบนี้ ปลอกแฮนด์ซ้ายขวาเป็นปลอกแฮนด์แต่ง ตัวขาตั้งก็ทำการต่อยืดนะครับ ใช้ขาตั้งเดิมของ Sonic นะครับ แล้วก็ต่อยืดออกมานะครับให้ได้ความยาวที่เหมาะสมกับตัวรถที่เราจะปั้นนะครับ ความสูงอันนี้คันนี้ผมต่อยาวอยู่ที่ 31 เซนติเมตรนะครับ ก็ใช้ได้พอดี ตัวรองโซ่ตัวประคองโซ่นะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ ใช้เป็นตัวนี้ทุกคันนะครับผมชอบมันใช้ดี มันมีสปริง นะครับในการดีดนะครับในการดันโซ่ นะครับแบบนี้ มันช่วยประคองนะครับดีมาก นะแล้วเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนง่ายเวลามันหมดเวลามันชำรุดเนี่ยเราเปลี่ยนง่ายถอดแค่น็อตตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เบิกของใหม่ ไปใส่นะครับ จุดเดิมไม่ต้องตัดโซ่นะครับ จบๆแบบนี้สบายๆครับ และชุดโซ่สเตอร์เซตนี้เป็นเบอร์ไหนขนาดไหนอย่างไรนะครับสเตอร์หน้ากี่ฟันสเตอร์หลังกี่ฟัน เป็นขนาดไหนอย่างไรติดต่อสอบถามทักแชทเข้ามาหรือสอบถามเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆกดอ่านที่คอมเมนต์แรกยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามชมคลิปแจ้งงบประมาณโดยละเอียดนะครับว่าจบไปที่งบประมาณเท่าไหร่ถ้าผู้ชมที่พลาดชมคลิปบ้างก็กดชมตรงนี้ ถ้าผู้ชมที่พลาดชมคลิปแจ้งงบประมาณรุ่นต่างๆกดชมตรงนี้ที่ YouTube เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go.